ด้วยนะพี่
ค่ะขอบคุณค่ะนี่คือดำ ค่ะ
ก็ความม่วน
ค่ะ
สวัสดีครับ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 
อืม
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับเด้อ
ค่ะ
นี่ครับนี่ก็คือ
อืม
คุณแม่ครับ
โอ้ค่ะ
อ๋อ คือคุณเป็นน้อยบอก
อืม
เป็นมาแต่เกิดคนนะจ๊ะ
อืม
ได้กี่ปีแล้วครับนี่
อันได้32 ปีค่ะ
เออ32 ปี
มีหันพะลง
2 ปี
จ้ะได้30เกิดปี35นะจ๊ะ
อืม
จ้ะเกิดปี35
อืม
แม่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ด้วนกับแฟนค่ะแล้วก็ลูกสาวจ้ะ
อืม
อยู่น้ำกัน5 คนจ้ะ
อืม
หลังนี้บ่หรือ
หลังนี่จ้ะ
อืม
ครับครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล้องนะครับ
อืม
สวัสดีครับผมกับกระผมจองผมสายกลางครับคือมื่อนี้ครับได้นำข้าวสารอาหารแห้งครับ มา ครับมาให้น้องนะครับ คือซอยเหลือ โดยที่มาครับทีมงานยูทูบเบอร์ครีเอเตอร์แล้วก็ พี่ดาวนะครับพี่ดาวหน่วยครับ
ครับผม
สปอครับครับ
ค่ะสพ
คือซอยได้ เรียกว่าไงครับช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นะครับเนาะอาจจะบ่มากมายครับแต่ว่าก็คือ เต็มใจครับเต็มใจอยากจะมาซอยเพราะว่า คือเห็นคุณแม่กับน้องเนี่ยเพิ่น ลำบากนะครับ ก็คือขาดอิหยังไปหลายๆอย่างครับเฮาก็เลยก็ รวบรวมกันมาเพื่อจะมาซอยนะครับก็มีนี่ครับเป็นร้านจาก กบไตปลาเนี่ยก็ได้เป็นสะพานบุญนะครับเนาะคือทำหน้าที่เป็นสะพานบุญได้ไปขอมาจากครูบาอาจารย์นะครับก็เป็นจากท่านพระอาจารย์ เก่งเจ้าวาดวัดป่าเอ้ยพระอาจารย์เก่งเจ้าอาวาสวัดบ้านพ้นพาครับหรือว่าวัดภูสิงห์แล้วก็ท่านพระครูสราวุธจันดาครับ เจ้าอาวาสวัดป่าลาดสามัคคีบ้านพ้นพระ ตำบลโคกอนอำเภอทบจังหวัดหนองคาย แล้วก็มีปัจจัยส่วนหนึ่ง จาก ผู้ใหญ่ใจดีครับ ที่ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับผม มีหลายอย่างครับมี
ถ้าจะมอบยังไงของพี่
ก็คือ เรารวมเลยครับ
โอเค
เรารวม เรื่องอื่นครับเราจะไม่พูดถึงครับแต่คือเราจะมาช่วยตอนที่คุณแม่ท่านลำบากครับมันมีเรื่องเล่าหลายเหตุการณ์ครับที่ เขาที่บ่เอ่ย ที่บ่บอกคือตอนนี้ก็คือเห็นแค่นี่ครับมาดูครับ
ค่ะ ซอยเหลือกันเนาะพี่น้องเนาะคนไทยไม่แรงน้ำใจนะคะไม่ทิ้งกันค่ะพี่น้องค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็คือ อันนี้ชื่อว่าน้องอย่างครับ
น้องฟิล์มจ้ะ
น้องเอ๋ยมาครับคุณแม่ครับ
จ้า
ก็เนี่ยครับสภาพเพิ่นก็จะอยู่จังซี่ก็คือหลายอย่างครับคุณแม่ก็คือบ่ได้เฮ็ดงานมาจักเดือนแล้วครับ
อ่า
บ่ได้เห็นเลยล่ะจ้ะค่ะน้อง
อืม
เนี่ยต้องคือดูแลน้อง ตลอดบ่มีเวลาไปไส
มีแต่พ่อเฮ็ดคนเดียว
มีแต่พอเฮ็ดผู้เดียว
แต่ว่าในช่วงนี้พ่อบ่ได้เฮ็ดงานงานบ่มีเป็น2 เดือนแล้ว
อืม
นี่ครับก็คือหมู่ผมเนี่ยก็เลยเห็นว่าคุณแม่เนี่ยลำบาก ก็เลยอยากจะมาซอยครับเป็นเล็กๆน้อยๆครับผมเพื่อให้ ผ่อนคลาย หรือว่าเขาเรียกว่าอย่างก่อนคลายความทุกข์ไปลงจากนิดจากหน่อยก็ยังดีเนาะครับเนาะ
บรรเทาความทุกข์ คือจับแม่อืม ถ้าพันทางยูทูบอาสิหมอบอาจจะสิหมอบแล้วจะได้ทายน้ำบ่ดอกแม่ค่อยส่งให้
เห็นเพิ่นสูงเพิ่นสูง
อันนั้นเลยอัน
แล้วลูกชายแม่ค่อยส่ง อันนี้ก็สิเป็นน้ำใจเนาะค่ะอันนี้เป็นเงินสดเนาะค่ะแม่เนาะค่ะอันนี้จาก พร พารวยกับปูหนักมหาหลักเด้อแม่เด้อค่ะน้ำใจเล็กๆน้อยๆค่ะแม่
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
สาธ
อันนี้ก็มุอบเงินช่วยเหลือครับ
แล้วก็
ค่ะแม่พรพารวยก็ได้มอบ
อันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ซอยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ500 บาทกับปู่นาค
อันนี้เป็นของ รวมกันครับเราพี่น้องกับครูบาอาจารย์นะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันแล้วบ่หลายครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็
มากด้วยน้ำใจ
โอ้ย
ค่ะ
น้ำใจล้วนๆครับพี่น้องครับ
ค่ะสาธุค่ะ
ก็คือตอนนี้ครับเดินทางมาก็มีช่องพี่พรพารวยนะครับเนาะแล้วก็บ่าวไพศาลแ
ค่ะ
ครับผมสวัสดี
ล้วก็สาวอ้อพามวลแล้วก็
ซอ
บ่าวเจมส์
เรา
ค่ะ
แล้วก็พี่ดาบหนุ่ย
เจมส์ พี่ดา
ครับผม
อันนี้ก็
อ่ะ
นี่ก็คือ
ฝาก
ขอบคุณนะคะ
ผู้นี้ครับพี่น้องครับผมบอกได้เลยว่าเดือดร้อนอยู่หม่องใดจะต้องเห็นหน้าพี่ดาบหนุ่ยนี่เป็นอันดับแรกเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
ฝากพี่
ก็
ค่ะ
ฝากน้องไป
อยากช่วยครับผมเป็นคนชอบช่วยเหลือคนที่
ค่ะ
มีน้อยกว่ามีผมก็มีไม่มากหรอกแต่ว่า
ค่ะมีน้อยกว่าเราเนาะ
ต้อง <laughs> มีน้อยกว่าเรานะครับผมก็ วันนี้ภรรยามาให้มา500ใช้1อาทิตย์
อ๋อ
วันนี้ผมเสียสละ
โอ้
แล้วก็
อ่า
มีข้าวของผมเนี่ย
ค่ะ
นี่นะ
ค่ะอ่า
ผมขอมอบให้คุณแม่ดีกว่า
อ่าสาธุสาธุ
สาธุ
มีไม่มากคุณแม่แต่อยากแบ่งปันเฉยๆ
เออดีใจ
ผมไม่มีเยอะนะ
ค่ะ
เอาเท่านี้ก่อนเนาะ
ค่ะสา
น้องเขาก็ดีใจนะครับ
ผมถูกรางวัลที่
ธุ
น้องดีใจ
1มาเดี๋ยวผมช่วยเต็มที่เลยเด้อ
ค่ะโอ้สาธุค่ะ
สาธ
เป็น
ุ
ค่ะนี่ก็
กำลังใจให้นะครับดูแลน้องมาตั้ง32 ปีก็คงจะเหนื่อยเนาะครับก็คงจะลำบากนี่นะครับวันนี้ผมก็มากับพี่ๆน้องๆนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่ใจบุญก็อยากมาช่วยคุณแม่นะเป็นกำลังใจให้นะครับคุณแม่นะครับ
ค่ะสู้ๆนะคะคุณแม่สู้ๆค่ะแล้วก็มี
นะครับผม นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคน
ค่ะตำรวจตัวอย่างค่ะตำรวจตัวอย่างดีเด่นของท่า
ที่กดฝาก ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
บ่อเราค่ะ
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วย
ก็คือเดี๋ยวจะมามอบให้กับคุณแม่เลยครับเดี๋ยวจะเอามาเลยนะครับ
อืม
มอบเลยครับพี่
นะครับ นี่ก็เป็นข้าวสารอาหารแห้งจากครูบาอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
หลายๆท่านนะครับ
ค่ะร่วมด้วย
กับน้ำใจพี่ๆน้องๆชาวยูทูบเบอร์ชาวครีเอเตอร์ผู้ใจบุญทั้งหลายครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันครับผม คุณแม่ครับผม นี่นะครับผม
พี่มอบก็ได้เลย
ค่ะ
ผมมอบสักหน่อยครับพี่
แล้วก็
ค่ะ
ผมมอบไปแล้วของพี่ผมวางนี่มา
เป็น เป็น มาครับเอาด้วยกันเลยครับเอาเข้าไปด้วยกันเลยครับเอาช่วยกันนะครับ
ให้เลย ขออนุญาต ฟังตรงนี้นะครับผมสาธุด้วยนะครับสาธุด้วย
โอ้น้องดีใจค่ะ
ยกไปมากันนะครับเอาให้เพิ่นเห็นแน่เพิ่นดีใจได้น้องนะ
นี่ครับผมนี่นะครับ
ขอบคุณไปยังพ่อปู่นาคม้หาราชด้วยเด
โอ ยดีใจดี้ใจ
อค่ะพ่อปู่นาคมหาราชเนาะค่ะทางทีมงานเนาะค่ะ
ดีใจดีใจ
แล้วก็เป็นปัจจัยอีกส่วนหนึ่งครับที่
อันนี้ก็
พี่ๆน้องๆรวบรวมกันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมมอบให้คุณแม่กับน้องนะครับผม
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะขอบคุณไปยังพ่อปู่นาคนำเด้อค่ะมาปลากระป๋องนะคะพี่น้องค่ะได้มาซอยผู้ที่เพิ่นลำบากเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ก็คือ บว่า สิเกิดหยังขึ้นก็แล้วแต่นะครับเด้อ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากลูกหลานนะครับเนาะ
ขออนุโมทนาบุญกับพ่อปู่นาคมหาราชจ้า
บ่ได้ร่ำรวยคือว่าแต่ว่าก็คือจากใจครับผมก็จากใจเพราะว่าเห็นคุณแม่ลำบากนะครับเนาะเรื่องอื่นเราจะไม่พูดถึงนะแม่เนาะ
ค่ะ
แล้วต่อไปก็คือ
ค่ะคุณแม่เพิ่นก็ปลื้มค่ะพี่น้องค่ะ
สู้ๆเนาะคุณแม่เนาะ ครับผม
ปลื้มทั้งน้ำตานะคะพี่น้องเด้อดีใจ
ขอบคุณครับ
ปลื้มทั้งน้ำตาดีใจทั้งน้ำตาพี่น้อง
เด้อค่ะ น้ำตานี่น้ำตาปิติเด้อค่ะแห่งความดีใจเนาะค่ะ
คุณแม่เราก็ น้ำตาไหลครับมาซอยเหลือนะครับ
ถ้าผู้ใดอยาก ซอยเหลือทางด้านแพนเพิร์ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะคุณแม่เพิ่นก็เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยจน 32 ปีค่ะพี่น้อง
คือ ตอนนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับน้องก็คือแพมเพิร์สนะครับ เป็นกางเกงแพมเพิร์สไซส์ XXL นะครับคือต้องได้ใส่ไหมครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะพี่น้อง
นี่แหละค่ะหัวอกคนเป็นแม่เนาะค่ะ
ทำบุญนำกันเนาะ
นะครับตอนนี้คืออยู่ที่พื้นที่
พี่น้องเนาะหัวอกคนเป็นแม่ค่ะพี่น้องค่ะ
บ้านกองนางนะครับบ้านกองนางตำบลน้ำไอ ตำบลกองนางอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะพี่น้องค่ะสาธุค่ะขอบคุณ FC แฟนช่องค่ะ
ครับคุณแม่ครับผม
ค่ะขอบคุณ
ครับผมครับ
ค่ะ
โอเคครับปิดกล้องครับ ปิดกล้อง
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะเลขยาเตาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ359เด้อค่ะพี่น้องเด้อ359เน้น53ค่ะเน้น53 35เด้อค่ะพี่น้องหรือว่าผู้ใดสิเน้น5995ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เหลือแต่น้ำหนักเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับยาเตาเนี่ยเนาะเหลือแต่น้ำหนักเนาะค่ะเดี๋ยวแอดสิไปสั่งให้เบิ่งว่าญาเตาเฮาจักโลค่ะพี่น้องค่ะมาโบกมือขึ้นรถนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาขอขึ้นรถมานำแอด Pon Pharui นี่ น้ำหนักเพิ่นสิเท่าใดเนาะค่ะเหลือแต่น้ำหนักเนาะค่ะทะเบียนรถแอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ3596เด้อค่ะพี่น้องเด้อแต่ปรากฏว่าเขียนใส่3ตัวก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมันออก69มาเจ็ดจังได๋ล่ะแอดสิว่าได้เนาะสาวอ้อเนาะ
ค่ะ
ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่มีผู้ใดเก่งเกินเลขแต่ว่าแอดว่ามันเป็นความบังเอิญบ่พี่น้องค่ะ ญาเต่าเนาะค่ะ ว่ามันเป็น100กว่าปีพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะว่ามันเป็น100กว่าปีเนาะค่ะที่เฮาเบิ่งสภาพเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดมั่นใจว่าเพิ่นมาให้โชคคักๆล่ะค่ะพี่น้องแต่ทะเบียนรถเต็มๆนั่นสิเป็น3596เด้อค่ะพี่น้องเด้อจังใดก็แบ่งพูดเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างแอดว่าบ่มีว่าเป็นเรื่องบังเอิญค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเอาโชคมาฝากแล้วก็ให้พิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC แฟนช่องเบิร์ดเปิเลอร์ค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นว่าญาเตาเพิ่นเห็นแอดกำลังปั้นองค์ปู่ขาวนาคราชเก้าเศียรยังบ่แล้วบ่ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็เลยมากันนะมาซอยลูกซอยหลานเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาใส่ พิจารณาเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่ามักก็ค่อยหยิบจับฉลากกินแบ่งค่ะพี่น้องอ้าวขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า